คันที่สองนะคะ
แสดงว่าเขาไม่ได้แวะบ้าน
คันที่สามค่ะ
อันนี้คันที่สามนะครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
<coughs>
สามคันครบเนาะ
สามคันนะครับรถตู้สามคัน
และไม่แวะค่ะเพราะว่ากล้องเยอะค่ะบ้านลุงพล ไม่แวะนะคะผ่านไปแล้ว
ถ้าแวะก็ถ่าย ไม่แวะก็ถ่าย
ของใครอีกแล้วนี่
ของพ่อฟื้น
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
ลืมเป็นของกัปตัน
เอาไปเก็บไว้
โทรศัพท์นะ
เก็บเข้า
สงสัยทำยูทูบเป็นเงินหลาย
เงินไม่ได้แม้สักบาทเดียววางไว้นั่นแหละ
เอาโทรศัพท์
แกยังไม่ได้กินข้าว แล้วกลับมาเราก็ถ่าย ไม่รู้
กำลังเลี้ยวกลับมานะครับ
ไม่มันดูลาดเราว่ายูทูบเยอะ
YouTube เยอะกันแล้วกันเดี๋ยว จะไปเฝ้าหน้าบ้านเลย
เอ๊ะ
เออ เดี๋ยวนะคะจะตั้ง
มาค่ะมา
หน้ากระดานถ่ายเลย
หน้าบ้านเรานี่แหละ เขากำลังกลับมา
เนาะเฟื่อง
เดี๋ยวเข้าบ้านเลยลูกเข้าบ้านแล้วล็อกประตูเลยแล้ว หนูเข้าไปเลย
เข้าบ้านไปลูก
เข้าได้ไหม
เดี๋ยวยูทูบเบอร์จะนั่งเรียงกระดานอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไปไป ไปหนูเข้าไปข้างในเลยลูกไป
เข้าไปเลยลูก
เข้าไป
เข้าไปในบ้าน
แต่รถเลี้ยวกลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูกันค่ะ
เออปิดไว้เลย <coughs>
ล็อกเลยลูกล็อกเลยล็อกเลยเด้อ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วนะ
นี่ไงกลับมาแล้วค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวรถจะกลับมาแล้วนะคะลูก
นี่นะคะกลับมาแล้วนะคะเห็นไหมคะ
มาแล้วมาแล้วนะคะ รถตำรวจมาแล้วนะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
มาแล้วเราก็ถ่ายเลยค่ะ มาแล้วค่ะ คันที่หนึ่งนะคะ นี่คันที่หนึ่งค่ะ
ผ่านไปแล้วนะคะ
คันที่สองนะคะนี่นี่นี่คันที่สองนะคะ
คันที่สองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะคันที่สองชะลอชะลอนะคะ
คันที่สามนี่ช้ามากเลยค่ะ
ชะลอชะลอนะคะคันที่สาม
ชะลอนะคะ
นี่นะคะ
คันที่สามสงสัยจะจอดค่ะ
จอดแล้วค่ะนี่นะคะ
จอดไม่จอดนะคะไม่จอดไม่จอดค่ะ
นี่ไม่จอด จอด
ไปแล้วคันที่สามค่ะ
นี่นะคะ
จ้า มุกดาหารค่ะ
ชะลอชะลอดูนะคะเดี๋ยวเขาจะวนกลับมาอีกนะคะเนี่ย
วนมาแล้วก็ถ่าย
เราก็ต้องดูอยู่
ลงมาแล้วก็ถาม
ค่ะ สวัสดีนะคะทั้ง12ท่านนะคะ ดูบรรยากาศวันนี้นะคะเดี๋ยว
อายุอยู่นั่งหน้าบ้านให้เป็นดูซิว่าเขาจะทำอะไร
เออ เราก็เรียงกันอยู่นี่แหละ เฝ้าหน้าบ้านลุงพลนี่แหละ
เข้าวัดบอกก็เฝ้าหน้าบ้านลุงนี่แหละค่ะก็มีแม่คำใสนั่งอยู่ด้าน
จ้า
เข้าวัดแล้วค่ะ
หน้าด่านหน้าเลยนะคะ
จ้า แม่ไม่รู้แต่พ่อฟื้นรู้
หรือว่าจะไปนาตาซานบอก
พ่อฟื้นไม่กินข้าวเลยนะวางถ้วยไว้นั้น
หนูกำลังอยู่ร้านตาซอน่ะหนูวิ่งมาหนูตั้งกล้องให้หนูวิ่งมาเลย
เหรอ <laughs>
วิ่งเข้าวัด
วิ่งเข้าวัดเหรอ
หรือว่าจะไป หรือว่าเขาจะไปโน่น
ไปก็ช่างเรื่องวัดนะ
อืม
เนาะ ฮะ
นั่นยังไงทัวร์เหมือนกัน
ฮะ
ไปงาน
ทัวร์เหมือนกันนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจเขาเอาวิ่งไปแล้ว
วิ่งไปนั่นนะ
เอาไม่เป็นไร
ไปวัดอาจารย์สมบัตินะมั้ง
ใช่เนาะ
สวัสดีนะคะทั้ง13ท่านนะคะ
ไปไหนก็ช่าง แต่ว่ามาหน้าบ้านลุงพลเราต้องดูแล
เราต้องเฝ้า
ว่าเข้ามาทำอะไร
อย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะนะ
เมื่อสักครู่รีบ ขึ้นรถ ค่ะ
อันนี้ถ่ายคลิป ไปแล้วเข้าวัด
เข้าวัดเข้าวัด
ขอโทษนะคะแม่ดาอ่านไม่ทันนะคะแม่ดาก็เลยเลื่อนลงมาล่างล่างสุดนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอฟซีนะคะ
แม่ยุนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี ลูกคนเก็บฟืนแม่
ก็ไปแล้วนะคะ
อย่าเล่นหา
พูดแล้วถ้าให้ทนายคนก็เป็น
เห็ด
ไก่ชนเหมือนกันบางอย่าง
ให้จัน
จัดการให้แม่ทีอ๋อนะคะ แม่เก็บฟืนสวัสดีค่ะแม่เฟื่องพี่เฟื่องสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวต่อกันเด้อ
ไปบ้านย่าชิบ้านย่าหนิง
ไม่
บ้านย่าหนิง
เก็บ
ก่อนนะ
เงียบ
เออ
ดูเลย
คะ
ใช่
ทุกคน โอกาสหน้าเจอจะมาคุยด้วย ค่ะ
ไม่สังเกตเห็นมันหลายครั้งแล้วนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณนวลจันทร์
จิตมันดีเลยมันยังเข้าไปข้างใน
เมื่อกี้เห็นแม่ถิน
มันยังเข้าไปใน
หลบที่เขา ที่เป็นแบบนี้
แวบๆอ๋อแม่ถินนั่งกินข้าวอยู่ค่ะจันเจ้าแม่ถินยังบอกว่ามากินข้าวเด้อมากินข้าวเด้อ
วีออสไปไหนวีออสไปไหน
นั่นแหละเขาเป็น
มาตั้งศาลและคู่ใช่
ฮะ